ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีทุกคนเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยอะไร
ก็ไปจองบัตรไง
โอ้เออใคร
เออ
ใครกดบัตรทันมั่งยกมือขึ้น
โอ้ย
เก่งมากนะ
น่ารักที่สุดแต่บัตรยังเหลืออยู่นะ
โอ้ยพี่เอิร์ธซื้อ
ซื้อได้นะซื้อได้อีกนะ
อะ
ชวนพี่ป้าน้าอามาได้นะ
จริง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 
ครับผมอาจจะเป็นบัตรราคาที่แบบว่า ถูกลงหน่อย
ถูกเหลือใช
ถูกล่งหน่อยใช่ ฮะ อะไรนะ ยืมเงินเหรอมิกซิลน้องยืมเงิน
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนไปซื้อบัตรได้ไหม
อ๋อ
เขาไม่ได้บอกว่ายืมเงินสักคำเลย
โทษทีโทษที อ๋อเอา
อ้าว
เป็นไรอ่ะ
เราว่าเราต้องไปเช็คหูแล้วแหละ
ไม่เป็นไร
โอเค
ครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอประทานอภัยโทษพี่ชายด้วยนะครับ
ขอโทษขออนุญาตเสียงดังครับ15 นาที
ครับผม ฮะ เหนื่อยไหมมีคนถามว่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับผม
ไม่เหนื่อยเลยแต่เหงื่อออกเต็มเลย
อากาศไง
อะไรนะ เอางงอะดิ ไปต่อไม่ถูกเลย
ไม่เหนื่อยจ้า
เออ
ฮะ อ๋อไม่เป็นไร thank you so much ครับลืมไปเขาพูดอิงแต่เราก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ยคิดถึงจังเลยฮะ
ครับ
พวกเราคิดถึงเนาะพี่เอิร์ธ
จ้ะ
อ้าว
คิดถึง แต่เดี๋ยวเราจะเจออีกทีเมื่อไหร่นะ
วันเราจะเจอกันอีกทีนะครับวัน Fan Day จ้า
ไม่จ้า
อ้าว
งานดรีมมี่ไงจ้า
อ๋อเออ
ไม่รู้ ให้เป็นความลับต่อไป ไม่ได้ยินเนาะ เดี๋ยวส้มไม่ได้ยินเดี๋ยวส้มไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย งง
เออแต่ว่ามีละกันเร็วๆนี้แหละไหนๆก็บอกแล้วก็บอกไปเลยละกันว่าเออมีนะก็ หนีบตาดู
มีก่อน Fan Day
หนีบตาดู
อ๋อ หนีบตาเหรอ
เหนื่อยเลยเหงื่อตกอะไม่ชอบเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ เวลาแบบ ว่าจะปล่อยโป๊ะแล้วมันแบบ
อ๋อเหงื่อออก
มาเหงื่อมันออกอะ
ทำอะไรนิ่งๆเข้าไว้
จ้ะ
นิ่งเข้าไว้
จ้ะ
คอนมีอะไรบ้าง spoil หน่อย
บอกเลยว่า
บอกเลยว่า
ไม่บอกหรอกไม่แต่ว่าจริงๆแล้วมีเพลงที่อยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆแหละ
พูดไปก่อน
รอก่อน
รอก่อน
เราลิขสิทธิ์แอปพูเออ
อะไรนะ
มีเพลงหนึ่งที่แบบอยากร้องให้ทุกคนมากทั้งมีทั้งเอิร์ธแบบตั้งใจจริงๆเป็นเพลงในตำนาน
ค่าน้ำนม
บางละจันบางละ ไม่ใช่จ้า
มือปืน
ตายไปเลยจ้า
ปังแคทเธอรีนยิงมัน อะไรอ่ะ
เราก็ไม่คิดว่าแกจะปังตรงหน้าศาลพระภูมิ
ไม่เป็นไรเขาบอกโอเคแล้วครับ ฮะตลกนะตลก
ไม่ได้ทำ
โมเดลล่าสุดเป็นไงบ้างโมเดลตุ๊กตาที่เอิร์ธกับมิกได้ create กัน
เธอของจริงมันน่ารักมาก
ขออนุญาตนะครับ
เออโชว์มีไหมมีไหมนี่อ่ะ ขออนุญาตนะฮะ
น่ารัก
เออไม่รู้ เธอแต่มันน่ารักมากแล้วแบบว่ามันกลมแบบ กลมดิกเลยอ่ะ
เรียกว่าน้องอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ก็คือเราว่าน่าจะใช้ต้นทุนในการใช้ปุยนุ่นสูงสุดอ่ะเพราะว่ามันกลมใหญ่จริง
โมเดลแรกอ่ะเขาบอกว่าอุดมสมบูรณ์มากกว่านี้นะ
ใช่ใหญ่กว่านี้
อันนี้คือปรับไซส์ลง
เออ
ใช่ อะไรนะ ใช่เฮ้ยอะไร อะไรนะฮะ พอดีมือเลยใช้เวลาแบบว่า
แบบ
เครียดหรือว่าแบบว่า
ก็บีบ
อยากกรี๊ด ก็เลยบีบได้เลย อันนี้กรี๊ดยังไง
เฮ้ยข้างว่าไง นี่ฝั่งข้างๆนู้นว่าไงฮะ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยฝั่งข้างๆเขาแบบเสียงเงียบจังเลยอ่ะเธออยาก speak กับเราปะเธออยาก talking กับเราไหม ความเชื่อมโยงคือตรงไหนนะ เรากำลังคิดอยู่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรขอบคุณครับ อ่ะฝั่งโน้น เดี๋ยวสลับโอเค
สวัสดีจ้ะ จริงปะเนี่ย ร้องเพลง
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
เอาไปฟัง
เงียบเหมือนกันนะ
เพลงอะไรเอาเพลงอะไร โอ้โหเดี๋ยวท่านเขาจะโกรธเอา
เอาที่ใส่สบายละกัน เออใส่สบายใส่สบาย
อะไรนะครับ
อะไรนะ
พี่ก็ถามไม่ได้แกตบ ไม่ตบไม่ตบหรอก เม
สว่าง
ถามมิกจะถามให้
ฮะ ฉันจะลดน้ำหนัก แต่ชอบมากอ่ะ6 โล เขาบอกน้ำมันหมดเหรอคะ ชอบสุดๆอันเนี้ย
พี่เอิร์ธ ธีมวันที่22สีอะไร
มีคนถามว่าตรีมวันที่22สีอะไร22
ใส่สบายๆแล้วกันเนาะ
หรอ
คอกระเช้าเหรอ
อยากสีอยากได้สีเหรอ
อยากได้สีสี
อยากได้สีสีอะไร
colorful
colorful
เอาไหมเด็กๆตายแล้วสรุปศิลปินคือสีดำสีขาว
ตายแล้ว สีหลายสีเหรอ เป็น dress code ของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
สีหลายสี
ฟูหน่อย colorful มิว หางยาวเลยหางตาด้วย
เราอยากได้ไทย modern เรียบแต่โก้ น้อยแต่มาก
high fashion อ่ะ ว่าไงฮะ
ออกไป cover
เฮ้ยแก
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
เอา ไปเผยไต่เขาทำไมเรา เขาอุตส่าห์ถามมันน่ารัก
ล้อเล่นอ่ะล้อเล่นอ่ะแบบ cover คืออะไร
งอน งอน ไปไหว้สารพระภูมิดู
ฟ้าจะลงโทษแก
โอเคหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
นะครับผมวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเรานะ
ใช่
จริงๆแล้ว
ฮะ
บอกว่านานๆครั้งเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวครั้งหน้าก็ต้องมีรวมพลอีกหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนมาจริงๆงานหน้ามีแน่นอนนะจ๊ะ นะครับ
ปล่อยโป๊ะเวอร์
นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยมี
กลับบ้าน ไปกินข้าวกินปลาด้วยครับผมบ๊ายบาย see you next time ครับ
See you ครับผม Eat a lot a lot ฮะ
Thank you for coming today
Thank you for international fan.
ครับผมบ๊ายบาย ครับ
Love you guys. อ๋อขอคืนโอเคแกเราไม่ตั้งเราลืมขอโทษ
บ๊ายบาย
อ๋อทุกคนทุกคน
เอาดีนะจ๊ะลองรถติดนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
โอเคถ่ายรูปรวมกันดีกว่าป่ะ
ถ่ายเป็นมุมเป็นมุมนะ